หลายช่วงของชีวิต ใจเหนื่อยล้า ไม่ใช่เพราะเรื่องยากเกินไป แต่เพราะพยายามเข้าไปจัดการกับทุกสิ่ง เหมือนเชื่อว่าทุกปัญหาต้องมีคำตอบ ทุกความไม่สบายใจต้องถูกแก้ และทุกความไม่ลงตัวต้องถูกทำให้เรียบร้อย เมื่อเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น ใจมักรีบขยับ รีบคิด รีบวางแผน รีบหาทางแก้ เพราะความไม่แน่นอนทำให้ใจรู้สึกไม่ปลอดภัย การแก้ไขจึงกลายเป็นเครื่องยึด เพื่อให้รู้สึกว่าควบคุมชีวิตได้ แต่ความจริงของชีวิตไม่ได้ดำเนินไปตามตรรกะของการแก้ไข หลายเรื่องไม่ได้ต้องการทางออก แต่ต้องการเวลา หลายความรู้สึกไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการพื้นที่ และหลายสถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นเพราะการเข้าไปจัดการ แต่ดีขึ้นเพราะการปล่อยให้มันเคลื่อนไปตามธรรมชาติ การไม่แก้ไขทุกเรื่องไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉย ไม่ได้หมายถึงการปล่อยปละ หรือการไม่รับผิดชอบ แต่คือการรู้จักแยกแยะ ว่าเรื่องใดควรเข้าไปประคอง และเรื่องใดควรถอยออกมาเฝ้าดู บางความเศร้าไม่หายเพราะการอธิบาย ยิ่งอธิบาย ยิ่งขุด ยิ่งย้อน ยิ่งทำให้ใจจมอยู่กับมันนานขึ้น แต่เมื่อยอมให้ความเศร้านั้นอยู่ โดยไม่พยายามแก้ มันจะค่อยๆอ่อนแรง และจากไปเองตามกาลเวลา บางความสัมพันธ์ไม่ดีขึ้นเพราะคำพูดมากมาย ยิ่งพยายามเคลียร์ ยิ่งพยายามปรับ ยิ่งทำให้แรงตึงเพิ่ม แต่เมื่อหยุดพยายามควบคุม หยุดเร่งให้เข้าใจกัน ระยะห่างที่เกิดขึ้น อาจกลายเป็นพื้นที่ให้ใจได้หายใจ ใจมนุษย์มักสับสน ระหว่างความรับผิดชอบ กับความพยายามเกินจำเป็น คิดว่าการไม่เข้าไปแก้ คือการทอดทิ้ง ทั้งที่ในหลายกรณี การเข้าไปยุ่งกลับทำให้เรื่องยืดเยื้อ และทำให้ใจเหนื่อยยิ่งกว่าเดิม การยอมรับว่าบางอย่างต้องผ่านไปเอง คือการยอมรับความจริงข้อหนึ่ง ว่าชีวิตไม่ได้อยู่ในกำมือ และไม่ใช่ทุกอย่างที่การกระทำของเราจะเปลี่ยนได้ บางเรื่องต้องคลี่คลาย ผ่านการเคลื่อนไหวของเวลา ไม่ใช่แรงของความคิด เมื่อใจไม่พยายามแก้ทุกเรื่อง ความตึงภายในจะลดลง เพราะไม่ต้องรับภาระเกินขอบเขต ไม่ต้องแบกบทบาทของผู้ควบคุมชีวิต และไม่ต้องโทษตัวเอง เมื่อบางอย่างไม่เป็นไปตามที่หวัง หลายคนเหนื่อย เพราะคิดว่าตนเองต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของทุกคน ต่อผลลัพธ์ของทุกเหตุการณ์ ต่อความผิดพลาดทุกอย่าง ทั้งที่ความจริง หลายสิ่งเกิดจากเหตุปัจจัยร่วม ไม่ใช่เพราะใครคนเดียว การไม่แก้ไขทุกเรื่อง จึงเป็นการคืนภาระให้ชีวิตทำหน้าที่ของมัน คืนความเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามธรรมชาติ และคืนความสงบให้กับใจที่แบกมากเกินไป เมื่อใจหยุดรีบแก้ จะเริ่มเห็นว่า บางปัญหาเบาลงเองโดยไม่มีการลงมือ บางความกังวลจางไปโดยไม่ได้รับคำตอบ และบางความกลัวหายไปพร้อมกับเวลา โดยไม่ต้องเอาชนะมัน การปล่อยให้บางอย่างผ่านไปเอง ไม่ใช่การหนี แต่คือการอยู่กับสิ่งที่เกิด โดยไม่เพิ่มแรงต้าน เหมือนยืนอยู่ริมทาง มองขบวนรถที่แล่นผ่าน ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องหยุดมัน เมื่อไม่เข้าไปแก้ทุกเรื่อง ใจจะได้เรียนรู้ว่า ความไม่สมบูรณ์ไม่ใช่ศัตรูของชีวิต และความไม่ลงตัว ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่เป็นธรรมชาติของการมีชีวิตอยู่ บางคำถามไม่ได้ต้องการคำตอบในวันนี้ บางปัญหาไม่ได้ต้องการการตัดสินทันที และบางความรู้สึกต้องการเพียงการยอมรับว่าเป็นเช่นนั้นเอง เมื่อใจยอมรับว่าไม่จำเป็นต้องจัดการทุกอย่าง ความสงบจะเริ่มปรากฏ โดยไม่ต้องพยายาม เพราะใจไม่ถูกบีบให้ต้องเก่ง ต้องเข้มแข็ง ต้องแก้ให้ถูกเสมอ การไม่แก้ไขทุกเรื่อง คือการอ่อนโยนต่อขีดจำกัดของตนเอง ยอมรับว่าใจมีแรงเท่านี้ มีปัญญาเท่านี้ และมีเวลาพอเท่านี้ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องลงโทษตัวเอง เมื่อบางอย่างได้ผ่านไป ใจจะเห็นชัดขึ้นว่า สิ่งใดสำคัญจริง และสิ่งใดเป็นเพียงคลื่นอารมณ์ชั่วคราว สิ่งใดควรเก็บเป็นบทเรียน และสิ่งใดควรปล่อยให้หายไป ในที่สุดจะเข้าใจว่า การไม่แก้ไขทุกเรื่อง ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความรู้เท่าทัน รู้ว่าอะไรอยู่ในอำนาจ และอะไรอยู่นอกอำนาจ รู้ว่าเมื่อใดควรทำ และเมื่อใดควรวาง เมื่อใจไม่ฝืนแก้ทุกอย่าง ชีวิตจะค่อยๆเบาลง ไม่ใช่เพราะปัญหาหายหมด แต่เพราะใจไม่แบกเกินจำเป็น และยอมให้บางอย่างทำหน้าที่ของมัน คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และผ่านไปเอง